สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูบอนสีตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่าฮิตตลอดกาลสูสีกับชายชลเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่านางรากษสนะ เป็นบอนโบราณนะคะ บอนเก่า นางรากษสเป็นบอนป้ายนะคะ วันนี้เรามีนางรากษสป้ายสวยๆมาให้ชมกันเลยค่ะ วันนี้เรามีมาแบ่งกันสองไซส์นะคะ จะเป็นไซส์อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์ในกระถางหกนิ้ววันนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดกระถางนะคะ นี่นะคะ ให้ดูต้นแรกกันเลยนะ นี่นะคะ ฟอร์มสวยเลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ นี่ต้นที่สอง ต้นที่สามนะคะ ต้นนี้ใหญ่ ใครชอบฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่ นี่นะคะ อันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางใหญ่ๆเลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดกระถางนะ กระถางหกนิ้ววันนี้เราแบ่งอยู่ที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้วนี่ต้องบอกว่าเอาไปเนี่ยไปตั้งแม่ได้เลยก็คือรอหน่อได้เลยค่ะ ใหญ่นะคะ ใหญ่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ความป้ายฮับฮับแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่ของเรานะคะ ไซส์ตั้งแม่นะ ไซส์นี้กระถางหกนิ้วนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ ใครสนใจต้นไหนหรือว่าถ้าเกิดไม่เลือกก็แม่ค้าก็จะเลือกให้ต้นสวยๆก่อนนะคะ โทรมาก่อนก็จะได้ต้นที่สวยๆก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มีต้นเล็กเหมือนกันนะคะ ต้นเล็กราคาเบาๆค่ะ ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่นะคะ กระถางสี่นิ้วเราแบ่งให้อยู่ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคานี้นะ พิเศษเลยก็คือ อ่า ส่งฟรีให้ค่ะ นี่นะคะ กระถางหกนิ้ว สองร้อยห้าสิบ กระถางสี่นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคานี้คือส่งฟรีเฉพาะคลิปนี้นะคะ สำหรับกระถางเล็กเรามีแค่สี่กระถางนะ นี่นะคะ กระถางเล็ก กระถางเล็กก็จะใบประมาณนี้นะคะ ก็จะคนละไซส์กัน ส่วนกระถางใหญ่ก็จะใบประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ก็เอาไว้รอหน่อกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูช้าๆเลยนะคะ เอาเน้นๆเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะคะว่าอยากได้กระถางใหญ่หรือกระถางเล็กนะคะ ระบุได้เลยค่ะ นางรากษสนะคะ ป้ายแดงเขียวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ กระถางหกนิ้วไม่เล็กนะคะ กระถางใหญ่มากนะคะ แล้วก็หนักมากด้วยนะคะ วันนี้เราโปรพิเศษเลยค่ะ ส่งฟรีให้เฉพาะคลิปนี้นะ แล้วก็ถ้าหมด หมดแล้วคือหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นคลิปอื่นจะมีค่าส่ง แต่ถ้าเป็นคลิปนี้นะคะ เฉพาะ เฉพาะในคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ เราส่งฟรีให้เลยนะคะ ต้นใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ต้นเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่เลย สนใจรีบโทรมานะคะ ถ้าหมด หมดสต็อกนี้นี่ก็แล้ว เราก็จะทำคลิปใหม่เป็นคนละราคา แล้วก็อาจจะมีค่าส่ง อันนี้คือเราส่งฟรีให้นะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูบอนสีตัวไหน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบอนสีคลิปต่อๆไปตัวใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ